สวัสดีชาวโลกมาพบกับ Ken Onizuka กันอีกแล้วนะครับพอดีไปเจอเกมใหม่มานะฮะ เป็นเกมแนว FPS Battle Royale อารมณ์ประมาณ Call of Duty ประมาณ PUBG ผสมกัน ก็ค่อนข้างจะสนุกดีทีเดียวนะ ภาพค่อนข้างสวยเป็นตัว demo นะครับเขาเปิดให้โหลดทดลองเล่นฟรีในช่วงเดือนกุมภาเนี่ย ก็เลยไปเอามาลองเล่นดูนะครับ ก็มีแมตช์ต่างๆให้เล่นไม่ว่าจะเป็น Quick Match เอ่อ Squad Operation นี่น่าจะเป็น Battle Royale นะครับ แล้วก็มี Blood Zone Blood Zone นี่ยึดจุดที่เปิดเล่นได้อยู่นะ อ่ะลองเข้าไปดูเลยระบบเทรนเนอร์ของเขาก่อนเลย เขามีเทรนเนอร์ให้ลองด้วยนะว่ามีอะไรบ้าง ให้เล่นอะไรทำอะไรได้ ภาพค่อนข้างสวยดีนะ แล้วก็เห็นแล้วทำให้นึกถึง Call of Duty อ่ะ แต่มันไม่ค่อยรกสักเท่าไหร่นะ ที่เล่น Call of Duty มีความรู้สึกว่ามันเยอะของมันเยอะ แล้วก็มันจะเร็วๆ เอาไม่ค่อยทัน อันนี้รู้สึกว่าจะโล่งๆ สะอาดตาสะอาดตาดีนะฮะ นี่นี่รถรถมีรถ เดี๋ยวลอง ลองลองขับได้ใช่ไหม น่าจะขับได้อ่ะอ่ะขึ้นแล้วขึ้นแล้ว กด F ขึ้นรถเหมือน PUBG เลย เออ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง เอามันหมุนได้ไม่รอบนะ หมุนได้แค่นี้นะ ยิงได้ตลอด ขับยังไงวะ เฮ้ย เสียงอะไร เครื่องบิน อ๋อ ขับได้นะ อ๋อ ขึ้นไปฝั่งคนขับแล้วก็ control เหมือน PUBG เลย เออ เจ๋งว่ะ เจ๋งว่ะ เดี๋ยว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  ได้อยู่ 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 เฮ้ย สนุกดีป่ะ จะได้จะได้ เครื่องบิน เครื่องบิน เออ นี่เคยเห็นใน Call of Duty Mobile เข้าไปได้ไหม ลองดู ลองดู น่าจะขับได้นะ ขึ้นไปปั๊บ อ๋อ เครื่องสตาร์ทเลยนะ หลังจากนั้นก็กด Shift ยกตัว ทำไมมันเหวี่ยงเหวี่ยงอย่างนี้วะ แกว่งแกว่งขึ้นลงขึ้นลงตลอด โอ้โห เครื่องบินมันไม่นิ่งเลย อ่า ยังไงวะ แล้วกดอะไรได้อีก เอาเปลี่ยนที่นั่ง เอาเปลี่ยนที่นั่งบังคับไม่ได้ หล่นตุ๊บเลย เอาเวรกรรม อ๋อ เปลี่ยนที่นั่งไม่ได้นะ มันบังคับได้ด้านเดียวคือด้านซ้าย กำลังขึ้นดูอีกที เอาได้ละ อ๋อ บังคับได้ด้านเดียวนะเว้ย โอ้โห งง โอ้ นุ่นควันขโมงเลย กดยิงดู เมาส์คลิกขวา ทำอะไรได้ อ๋อ ยิงนะฮะ มันมีปืนกลไหม ไม่ ไม่ ไม่แน่ใจนะ ทำอะไรได้อีก เฮ้ย ยิงได้ไหม เฮ้ย ยิงได้เว้ย เฮ้ย น่าจะยิงเครื่องบินได้นะ ยิงคอปเตอร์อีกลำได้ ชนไหม ชน จะชนแล้ว จะชนแล้ว ก็ยิงได้อยู่นะ อ๋อ ระเบิดนะครับ ยิงพื้นได้ด้วย เดินหน้า W A S D ทั่วไปเลยนะฮะ อ๋อ ถ้าจะยกระดับก็กด Shift มันจะยกระดับขึ้นนะฮะ Control เครื่องก็จะต่ำลง แต่มันเหวี่ยงจังเลยว่ะ Control ค่อนข้างยาก Control ปืนเวลายิงอะยาก เดี๋ยวลองยิงนี่ดูอีกลำแล้ว มีคนเข้ามาขับคอปเตอร์อีกลำแล้ว ยิงไม่โดนว่ะ เล็งยากว่ะ เดี๋ยวกำลังเล็งเล็งอีกที ไหนวะ มันต้องยิงได้ดิ นั่นยิงไปแล้ว มีคนยิงจากพื้นด้วยนะ ยิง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  โดนแล้วเว้ย อ้าฮ่าเฮ้ยยิงได้จริงๆด้วย โอ้เจ๋งว่าหล่นตุ๊บเลย <laughs> เออเจ๋งเจ๋งเจ๋ง อันนี้โหมดฝึกซ้อมนะ เข้ามาเล่นในโหมดฝึกซ้อมอยู่ ก็มันก็มีปืนมีอาวุธมีอะไรให้ลองทดลองเล่นกันก่อนนะฮะ เราก็สามารถเข้ามาซ้อมกันได้ว่าทำยังไง คอปเตอร์ขับยังไง รถถังขับยังไง รถถังอยู่ตรงไหนไม่รู้หาไม่เจอ เหมือนจะเห็นแวบๆผ่านตาอยู่นะ เดี๋ยวเราไปลงจอดดู อ่า ลงมาที่ตัว H แล้วก็กด Control เครื่องจะต่ำลง ไปข้างหน้านิด Control แล้วต่ำลง หัวมันเอียงว่ะ โอ้ย อะไรวะ เสียงอะไรวะ มีคนยิง มีคนยิงมา มีคนยิง มีมีคนยิงคอปเตอร์ นั่นน่ะ มีเครื่องบินบินด้วยนะ อันนั้นน่ะใครขับรถอยู่ เอานี่ไงรถถัง โอ้ มีรถถังด้วย เฮ้ย เจ๋งว่ะ เจ๋งว่ะ อันนี้รถที่เราเล่นเมื่อกี้ใช่ไหม สนามยิงปืน มาลอง มาลองยิงดู มีปืนให้เปลี่ยนด้วยนะฮะ เหมือนนะ พับจี นะ ในโหมดฝึกซ้อม ควบคุมง่ายอ่ะ ควบคุมเหมือน พับจี เลย ใครเล่น พับจี อยู่ มาเล่นตัวนี้คิดว่าน่าจะสบายอ่ะ อะไรหลายๆอย่าง แทบไม่ต้องเซตปุ่มใหม่นะฮะ เคยไปเล่นเกมแนวนี้เหมือนสควอตอื่นๆอ่ะ บางทีปุ่มเออการ control เออมีอะไรเยอะแยะวุ่นวายซับซ้อนอ่ะ เล่นยากอ่ะ จะนอนก็กดอีกแบบนึงอะไรเงี้ย ไอเนี้ยใครที่คุ้นเคยกับ พับจี เนี่ยเล่นได้เลยนะ ปุ่มเหมือนกันเลย เออเว้ย โอ้ปืน control ยากว่ะสะบัดมีแรงสะบัด น่าจะต้องแต่งอ่ะ คิดว่าน่าจะแต่งปืนได้อ่ะ ไม่ให้สะบัดอ่ะ นี่สะบัดมาก โอ้โอ้ยมีใครขับเล่นอีกแล้ว เอ้ย เรายิง เรายิงได้นี่หว่า เดี๋ยวควันขโมงเลย เรายิงคอปเตอร์ได้ป่ะ อ่ะ เดี๋ยวไปลอง ลองโหมดอื่นดู ลองโหมด ยึดจุดดูนะ รู้สึกน่าสนใจดีเอ่อ Blood Zone ใช่ไหม มันจะมีจุดไม่ใช่ Squad Squad นี่น่าจะเป็น Battle Royale นี่นี่ Blood Zone ลองเข้าไปดูนะฮะ เข้าใจว่า Blood Zone นี้น่าจะยึดจุดนะ มีจุดให้เลือก จะลองดูลองดู เฮ้ยฉากเปิดตัวเจ๋งว่ะ บินถอยหลังหรือเปล่าเนี่ย ว้าทิ้งระเบิดปูพรมก่อนครับ ก่อนส่ง ฐานราบเข้าไป
Secure as many Q on mining sites as you can to collect resources faster than the enemies.
เฮ้ย โดดร่ม เว้ย เออ เหมือน Call of Duty เอ้ยแต่มัน แต่มันได้ feel PUBG นะ มีจุดทั้งหมด A B C D F จนถึง H นะ แล้วให้เรายึดให้
Ally captured point A.
หมด มีจุดอยู่ เก้า จุด เราต้องยึดให้หมดนะ เราลงที่จุด A เมื่อกี้ เดี๋ยวกำลังเคลื่อนที่ไปที่จุด B เดี๋ยวเราจะไปยึดจุด B อ๋อ ยึดหมด ยึดได้หมด น่าจะชนะในเวลา สามสิบ นาทีมั้ง น่าจะประมาณนั้น ได้ได้ได้ เดี๋ยวลองดูลองดูกัน นี่เรามาจากจุด A นะครับ อีกฝั่งหนึ่งลงจากจุด H อ่า นี่คุ้นเคยนะ เกมแนว squad เกมแนวเนี้ย มันจะมี
Ally captured point B.
มีที่ตั้งอาวุธให้เก็บ แต่ control ง่ายอ่ะ control ง่ายมากเลย มัน control เหมือนกับเกม FPS พื้นๆทั่วไปอ่ะ ปุ่มอะไรคุ้นเคยอ่ะ เออ มันเล่นง่ายอ่ะ มันไม่เหมือนบางเกม แนวนี้เกม squad หรือเกมอะไรอย่างเงี้ย หลายๆตัว control มันต้องมานั่งเซตใหม่อ่ะ แล้วงงอ่ะ มันหมอบได้กลิ้งได้อะไรเงี้ย มันดูงงๆ ไอ้นี่มันแบบ เออ พื้นๆดีว่ะ ไม่จำเป็นต้องกลิ้งอ่ะ
Ally captured point C.
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
Ally captured point D.
อารมณ์เหมือน Call of Duty กับ PUBG ผสมกันนะ แต่ไม่ค่อยเร็วมากเหมือน Call of Duty Call of Duty ค่อนข้างจะเร็ว อ่ะได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวอะไรเนี่ย เก็บอะไรได้ อ๋อ เรามีเต็มแล้วนะ กระสุนไรเฟิล เรามีระเบิดอยู่สองลูก กับ อะไรนะ ฮิลเมนเดตเหรอ สามอัน มีหน้ากากกดห้าหน้ากาก แล้วมีเครื่องอะไร X ไอ้กดอะไรสักอย่างหนึ่ง น่าจะกดซื้อของอะไรอย่างงี้ป่ะ นั่นนั่นเจอแล้วเจอแล้ว โอ้โห มันดำๆตะคุ่มตะคุ่มมองมองยากมาก ไปไม่ถึงนะฮะ จุด E มีคน ตอนนี้เราได้มาสี่จุดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆซุ่มค่อยๆซุ่ม มันต้องใส่กล้องใส่อะไรได้นะฮะ Red dot scope ไม่ไม่น่าจะมีให้เก็บในตามพื้นที่นะหรือเปล่า อาจจะต้องแต่งมาจากข้างนอกก่อนนะ อ่ะดำๆดูดูมันนอก ไปแน่ๆกด เอ้ยใช่จริงๆด้วยไงล่ะไงล่ะไงล่ะ ไงล่ะสมน้ำหน้าเอ้าเฮ้ยเอาแล้วโดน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 แล้วเอาเจ็บเว้ย เจ็บเว้ยโอ้โหลากขาเลย ทำอะไรได้ฮิวตัวเองได้ไหมไม่ได้นี่หว่า กด F for for L อ๋อกด F ขอความช่วยเหลือ ไม่ทันแล้วนะมีคนคิวกับเราซะก่อน อ๋อเราตายแล้วหน่วงเวลานะ ลงเกิดใหม่ได้เลยไหม กดใหม่ได้เลยเนี่ยเอามาเกิด อุ้ยแต่ เกิดตรงดงตีนพอดีเลย เก็บไรเฟิลก่อน
Ally captured point I.
เอาเฮ้ยโอ้โห เจอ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 ยิงยิงยิงอีกตัวอีกตัว ไอ้ยังไงล่ะเฮ้ยเจอใช้ได้เว้ยใช้ได้ปะ นี่ผลจากการเล่นเกมเร็วๆมาเอาเอาเอาโดนแล้วเว้ยโดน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  เฮ้ยช่วยได้อะเราเล่น เล่นเกมเร็วมารู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ค่อนข้างจะคล่องขึ้นนะมาเล่นเกมแนวนี้ <laughs> เอ้ย ฮิวฮิว เดี๋ยวเดี๋ยวเรายังมีแมนเนจเหลืออีกสามอัน ฮิวได้ ยาเล็กยาเล็กอ๋อ ยาเขียว เดี๋ยวเดี๋ยวฮิวได้อีก ฮิวเออนี่คล้ายๆ พับจี หมดแล้วนะยาหมดแล้ว ยา อ่ะเข้ามาเข้ามาเข้ามา ไม่ทันว่ะ นั่นมันอยู่ในนั้นนะปาปาระเบิดปาระเบิด ไม่ทันละ โอ้โหแม่งระเบิดกิ้ง โอ้ยยิงมาแล้วมามามาโอ้โหไอ้นี่มันเล่นกันสองคนเลยเว้ยเฮ้ย โอ้ยเก็บเสียงด้วยอือหือ อ๋อพอตายปุ๊บจะให้ดูเพื่อนนะเพื่อนเล่นยังไง กด skip skip ไปก่อนเสียเวลา อ่ะลงจุด I เหมือนเดิม เราจะต้องยึดจุดนี้คืนให้ได้ ทำไมไม่ไปอ๋อลงไม่ได้นะจุดเราเสียไปแล้ว อ๋อถ้าจุดที่เสียไปแล้วนี่ไม่สามารถไปเกิดได้แล้วนะต้องเกิดจุดใหม่เลย นะท่านนั่นนะดำดำแวบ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  พุ่มไม้พุ่มไม้ นั่นนั่นนั่นไงนั่นไงยืน ใครยิงระเบิดใครอะไรอยู่ นั่นนั่นมาอยู่ตรงนั้นมาอยู่ตรงนั้น เออแสดงว่าหลบหลังพุ่มไม้ได้มันมองไม่เห็นนะ เออว่ะ ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยแต่มันเห็นศัตรูเป็นจุดสีแดงๆเหมือนกันน่ะนะ เห็นระยะไกลอะนะเข้าใกล้แล้วไม่เห็นใช่ไหมแต่ไกลๆนี่เห็นอยู่ นี่ไม่ยังไงล่ะอ๋อเข้าใกล้แล้วมันไม่เห็นเว้ย โอ้มันยิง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 โอ้โหไงล่ะน็อกแล้วน็อกแล้วน็อกแล้ว เพื่อนเราซ้ำให้นะ ฮิวก่อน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 จะตายแล้ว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  ตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว ฮิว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  มีอีกอันหนึ่งมีอีกอันหนึ่งฮิว ซื้ออะไรได้วะ ซื้อเครื่องบินเหรอกดยังไงวะ อ๋อซื้ออ๋อแล้วมันวงให้ว่ะอ๋อเดี๋ยวจะมาทิ้งให้ใช่ไหม เสียงรถ เพื่อนเรานี่เอง เฮ้ยไม่ใช่นี่ว่ะเฮ้ยโอ้โห เพื่อนเรามันจะมีไอ้สีฟ้าด้านบนน่ะนะไอ้นี่ไม่ใช่ไอ้นี่ไม่ใช่ไอ้นี่ไม่ใช่ โอ้โห เนียนว่ะเนียนว่ะ ขับมานี่ไม่รู้เลยนะ โอ้ยเกือบไปเกือบไป ล้อหลุดเลยเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ไปดูคานไปดู อ๋อเราหยิบปืนตามทางได้นะน่าจะหยิบได้อยู่ เพื่อนเพื่อน หมอบได้หมอบได้ขึ้นละอ่ะ ชุบหน้าหน่อยเนี่ย ไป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 ข้างหน้าไปข้างหน้า บนรถมีปืนใช่ไหม อยู่ไหนนะเนี่ย อ่ะ วิ่งใต้สะพานดีกว่าเว้ย ลงลงกระโดด อ๋อได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ อ้าวอ้าว ติดไว้ ต้นไม้ ได้ยินเสียงเท้า มันเดินอยู่ไหม ไหนวะนั่นไงนั่นไงนั่นเจอแล้วเจอแล้ว ไม่ทัน ไม่ทันไม่ทันเอาเพื่อนโดนว่ะ ยิงคุ้มกันก่อน นี่นี่นี่อยู่ข้างใน ยังไงล่ะ ชุบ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 เฮ้ยชุบเหมือน พับจี เลยเว้ยเฮ้ยเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ เออเออชุบเหมือน พับจี ว่ะ ชุบชุบชุบเพื่อน เฮ้ยได้ตังค์ด้วยว่ะชุบเพื่อน โอ้ย ได้ได้ได้ ได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วย เจ๋งมาเจ๋งมาได้ตังค์ด้วย แสดงว่าตังค์นี้สามารถซื้อชุดแต่งได้เลยแน่เลยว่ะ นี่กระสุนไรเฟิลเราหมดแล้ว เล่นไอ้นี่เลยแม่งยิงรถถัง มามา เติมกระสุนได้ไง ซื้อซื้อไม่ได้เหรอ ซื้อไม่ไม่เห็น ไม่ได้นะ
Ally captured point I.
ปืนเราไม่มีชุดแต่งอะไรเลย แสดงมันมีช่องให้แต่งอยู่อะ เดี๋ยวต้องไปแต่งอะไม่รู้ต้องแต่ง ต้องไปศึกษาระบบการแต่งปืนก่อน กระสุนไม่มีว่ะ อ่านี่ไง กล่องกระสุน โอ้ เดี๋ยวไปเอากระสุนไรเฟิลกระสุนไรเฟิล อ่า ได้มาแล้วกระสุนไรเฟิล เดี๋ยวลองยิงไงเจ้านี่ก่อน นั่นไงมันพวกมันอยู่นั้น ต้นไม้ต้นไม้ เอาซิเดี๋ยวยิงไปตรงนั้น เอ้า โอ้โห ยิงติดคอไปเนี่ยบ้าจริงๆมันต้องยิงที่โล่งอะนะ ไม่เอาเล่นยากเว้ย เล่นยากเล่นยาก เอ่อ จุดที่เกิดไม่ได้แล้ว เพื่อนยึดไปแล้ว เราต้องเกิดจุด F เอาเกิดตรงนี้นะ ไป ไป ไปใหม่ ไปใหม่ อ่า เอากระสุนไรเฟิลเยอะๆหน่อย เดี๋ยวหมดอีก อุ้ย โดนยิงว่ะ โดนตรงไหนวะ โอ้ มันยิงจากไหนวะ มองไม่เห็นวะ ตรงไหนมันอยู่ไหนวะ ระเบิด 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 ใคร มันปาระเบิด โอ้ ตายโดนแล้ว โอ้โห แม่งเฮ้ย ชุลมุนมาก ยิงกันเองหรือเปล่าวะ เออ friendly fire อะไรอย่างงี้ป่ะ เฮ้ย โดดร่มได้ด้วย เอาเฮ้ย มันโดดร่มได้ด้วยไหมฮะ แสดงว่ามันมีจุดให้กระโดดร่มลงมาอะไรเงี้ย
Ally captured point G.
กระสุนไรเฟิลต้อง เดี๋ยวหมดอีก ไม่เอากระสุนไรเฟิลไป ไม่พออีก ไป เราต้องไปจุดไหน เฮ้ย ไปจุด F สิ จุด F กำลังแย่ จุด F มีคนกำลังจะยึดอะไร จุด F จุด E โอ้ย ทิ้งระเบิดไว้ให้
Be advised, enemy combat vehicle deployed.
นั่นไงตรงนี้เยอะเลยวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยก่อน ช่วยเพื่อน เฮ้ย จุด I มีตัวว่ะ มัน มัน โอ้โหนะ มันแอบเข้ามาแล้ว กำลังจะเสีย กำลังจะเสีย ไหนวะ ไหนวะ นั่นไงเสือ เน้น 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 ไม่ตายเว้ย น็อกแล้ว น็อก น็อก น็อก
Enemy pushing into point D.
น็อก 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 เข้าไปดู โอ้ย ปืนปืนอะไรวะ เอ เค อี เฮ้ยแต่งแล้วมี scope มี dot มีอะไรเรียบร้อยเลยอ่ะ เออ
We reached fifty percent of the target amount.
เออเฮ้ยมันแต่งได้แต่งได้จริงด้วยข้างล่างมันมีอุปกรณ์ให้แต่งเยอะเลยแล้วเราเอาชุดแต่งไม่ได้อ๋อปืนมันคนละรุ่นกันอ่ะใส่กันไม่ได้ชุดแต่ง อืมนึกว่าจะเก็บชุดแต่งอะไรได้
Enemy pushing into point D.
โอ้ยโดนแล้วโดนแล้วไอ้นี่เพื่อนมันมาโอ้โหไม่ทันเว้ยเฮ้ย ตายเลยว่ะ โอ้ยหน่วงเวลารอสคริปต์นะฮะ เปิดจุด F เหมือนเดิม เหลืออีกสิบเจ็ดนาทีเรายึดได้มากกว่านะตอนนี้คะแนนเรา หนึ่งพันเก้าร้อย ของมัน หนึ่งพันสองร้อย มีโอกาสมีโอกาสน่าจะชนะ เก็บกระสุนไรเฟิลก่อน หนึ่งร้อยยี่สิบ เออค่อนข้างจะง่ายนะเล่นง่ายเล่นง่าย
Capturing mining machine at point H.
เออ วิ่งบนน้ำได้ยินเสียงน้ำด้วย ไปไปไปตามไป ตามไปตามไป นี่เป็นทีมมีตี้นะตี้ละสี่คนเนี่ยที่เป็นสีสีนี่ตี้เรานะ เดี๋ยวถ้าเกิดเราเข้ามาแบบคนรู้จักทีมเดียวกันเนี่ยน่าจะ work เลยนะ ตั้งเป็นหนึ่งชุด fire team แล้วก็บุกไปพร้อมๆกันเนี่ย น่าจะรอดเอ้ยคอปเตอร์คอปเตอร์ใครวะ คอปเตอร์เอ้ยคอปเตอร์มันนี่ว่า อ๋อเอาแล้วเอาแล้วไงมัวแต่ยิงเครื่องบินนะนะ โดนมันเล่นเลย มาชุดสีส้มมาเดียว
Enemy pushing into point B.
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้เจ๋งว่ะ เออ เล็กกว่าอันที่เราเล่นเมื่อกี้ใช่ไหม เอาโดนเหมือนกัน skip skip อ่ะจุด F เหมือนเดิม จุดที่ ข้าศึกยึดได้แล้วเราเกิดไม่ได้อะ น่าจะชนะนะ สองพันสามร้อย แล้ว เก็บเก็บโอ้โหยิงกันอุตลุดเลย ไอเครื่องบินมันทิ้งระเบิดมาแน่เลยว่ะเข้าบ้านเข้าบ้าน แต่ฮิวก่อนฮิวก่อนจะตายแล้ว ระเบิดจากเครื่องบินเนี่ยมันทิ้งเครื่องบินทิ้งระเบิดลงมา แสดงว่าน่าจะเรียกเรียกเครื่องบินทิ้งระเบิดได้อะเมื่อกี้แหละ ไหนวะ
Alert! Machine at point G is under attack.
ฮิวก่อนฮิวก่อนเดี๋ยวจะตายเอา เออซื้อเครื่องบินซื้อเครื่องบินทิ้งระเบิดได้ใช่ไหม
Machine at point E.
ซื้อยา
Lost point C to enemy.
อ่ายาใหญ่ยาใหญ่ยาใหญ่
Recapture
ไปแล้วคอปเตอร์คอปเตอร์คอปเตอร์ใครวะ มองไม่เห็นมองไม่เห็น น่าจะเป็นคอปเตอร์ ตกแล้วไงล่ะคอปเตอร์มันแน่เลย เฮ้ยโดนอ่ะโดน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  อยู่ไหนวะ นั่นไงนั่นไงนั่นไง นั่นไง นั่นไง ยังไงล่ะยังไงล่ะเฮ้ยใช้ได้ว่ะละเมียดดีว่ะยิง เฮ้ยถ้าแต่งปืนนี่น่าจะนิ่งกว่านี้เยอะเลยนะ นี่ปืนเดิมๆไม่ได้แต่งเลยนะสะบัดเยอะเลยอะ สะบัดพอใช้ได้ต้องคุมอะ เอาระเบิด วิ่ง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  มันยังอยู่ไหม ดูก่อน ไม่อยู่แล้วนะไม่อยู่แล้ว นึกว่ายังอยู่ ได้ค่าอะไรวะสองร้อยกว่า
Ally captured point E. Capturing mining machine at point D.
โอ้ย ยายายาไปเอายาดีกว่าเหลืออันเดียวแล้ว อ๋อหมดแล้วนะฮะ
fifty percent of the
อ๋อถ้ายาหมดนี้ระเบิดเลยนะไอ้ที่เราทิ้งไว้เมื่อกี้
Ally captured point D.
ก็คล้ายๆกับ ที่ทิ้งกล่องกระสุนหรือกล่องยาไว้ให้เพื่อนมาเก็บนะ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ คุ้นเคยคุ้นเคยน่าจะเล่นง่ายเล่นง่ายอยู่ ภาพก็ค่อนข้างสวยดีด้วย อันนี้ปรับต่ำสุดนะปรับละเอียดให้น่าจะสวยกว่านี้ จะต้องหาวิธีตั้งค่าให้ภาพมันนิ่งๆหน่อยนะ เหมือนจะสายๆอยู่ตอนวิ่ง น่าจะปิดได้ ให้มันภาพมันนิ่งสวยกว่านี้หน่อย
We reached seventy-five percent of the target amount.
เฮ้ย sniper sniper อ่าเจ๋งเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บ sniper เฮ้ยเก็บได้ว่ะ เฮ้ย เจมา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  ลองเล่นดูนะฮะ ได้แล้วได้ของแล้วเว้ยได้ของแล้วเว้ย เฮ้ย ไอ้ข้างบนเนี่ยมันเพื่อนเราเปล่าวะ เราไม่เห็น ไม่เห็นจุด อ้าวไม่ใช่นี่หว่าเนี่ยเพื่อนเราเก็บเอ้ยระเบิดว่ะโอ้โห อย่าอย่าอย่า มองไม่เห็น เฮ้ย โอ้โห เราเสียจุดไปเยอะเลยอะ A B C โดนยึดคืนหมดแล้ว
Point F is under attack.
โอ้ย ปืนรองยังเป็นปืนสั้นนะ ยิงลำบากว่ะ เราปืนหลักเป็น sniper ไปซะแล้ว
Alert! Machine at point F is under attack.
โอ้โห ยิงยาก มันเห็นไหมไม่เห็น bot หรือเปล่าวะไม่ยิง มันไม่เห็นว่าเรายิงจากไหนวะ โอ้โห ระเบิดปาไม่ไปว่ะ ปายากเหมือนกันนะระเบิด กะปาให้เข้ามาในบ้าน ไม่เข้า
Enemy kill. Capturing mining machine at point B.
อ๋อ เฮ้ย ได้แล้ววะ เยสกาใช่ไหม
Alert! Machine at point F is under attack.
ใหญ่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  เฮ้ย มา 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 โอ้โห เฮ้ย ไรเฟิล ยิงไม่ทันว่ะแม่ง sniper
Alert! Machine at point F is under attack.
ฮิวก่อนฮิวก่อน ใหญ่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  อ่า เก็บได้แล้ว ผมทิ้งเป็น nade ไว้ให้
Ally.
ไปไป เราจะไปเอาจุดคืน จะไปจุด A ก่อนได้ไหม
Lost point F to enemy.
เดี๋ยวไปจุด A ดีกว่า
Recapture point F.
เฮ้ยแต่จุด A มันยึดได้แล้วนะเว้ย ยังไงดีวะ ส่องไปก่อนส่องไปก่อน เดี๋ยววิ่งทะเลอะทะล่าไปเดี๋ยวโดนยิง มันอาจจะจะคุมพื้นที่ตรงนั้นไว้อยู่ โอ้ย จุด A จุด C โดนไปแล้ว เหลือจุด B เราเดี๋ยวมันต้องมาที่จุด B แน่เลย เราต้องไปดักที่จุด B ป่ะ เหลือเก้านาที โอ้โห มันยึดได้เกือบทุกจุดเลยอะ
They're almost capping their target amount. Secure
เพื่อนเราหายไปไหนหมดวะ เพื่อนเราไม่เกิดเหรอหรือยังไง
Capturing mining machine at point F.
โอ้โห มันยึดได้รัวๆเลยอะ
Capturing mining machine at point F.
กระสุนกระสุน อ่าเรายึดจุด A คืนมาแล้ว
Ally captured point
มันยังตามหลังอยู่นะ มัน สองพันเก้าร้อย แล้วแต่ว่า เรา สามพันหนึ่ง นั่นไง นั่นไง นั่นไง
Enemy pushing into
มันอยู่ตรงนู้นอ่ะ มันกำลังจะแย่งจุดดี โอ้โห ทันไหมเนี่ย ปืนสั้นว่ะแม่ง ยิงจะว่าไม่ทันเนี่ย จะต้องเซตเป็นปืนสองเป็นปืนไรเฟิลเนี่ย
We just reached ninety percent of the target amount.
เป็น เออาร์ น่าจะดีกว่า
Ally,
เฮ้ย มันกระโดดล่มลงมา
attack and secure the extractor.
We intercepted enemy airdrop.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Capturing mining machine at point C.
แปดนาทีแล้วเว้ย โอ้โห คะแนนมันสามพันสาม มันนำแล้ว เวรกรรม อ่ะ เราตามมาแล้วนะ นี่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 เจอแล้วเจอแล้ว ยังไงล่ะ โอ้โห ได้มาห้าร้อยเหรียญ โอ้โห เจ๋งว่ะ เอ พี เอ็กซ์ ห้าร้อยห้าสิบเลย เออ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง อ่ะ นี่อีกนี่อีก เฮ้ย เจ๋งว่ะ เจ๋งว่ะ เดี๋ยวต้อง set set เป็นอะไร sniper สักกระบอกหนึ่ง แล้วก็ เอ อาร์ สักกระบอกหนึ่งกับปืนรอง น่าจะ work อยู่นะเล่นอย่างเงี้ย เออ ได้อยู่ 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 เฮ้ย มันดี มันดี จะได้ จะได้ โอ้ย ยิงจากไหนวะ
Alert! Machine at point F is under attack.
ไม่รู้มันยิงจากไหนอะหาไม่เจอ เอ้า แพ้แล้วนะครับ โอ้โหย เฮ้ย ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ ลอง ลองโหลดมาเล่นกันดูนะ ข่าวสิ